ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age Begins นะ วันนี้ก็มีข่าวข่าวการปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มี patch นะครับ ก็วันนี้ ไม่ได้ stream นะ ขอโทษด้วยพอดี กลับมาดึกไปหน่อย ก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่ตีสองครึ่งนะครับ ถึงตีห้านะครับ ก็รายละเอียดก็มีการปรับปรุงและพัฒนา การเปลี่ยนแปลงไดโนเสาร์ก็คือจะมีตัวที่เปลี่ยน skill นะครับทำให้ดีขึ้นนะ สองสามตัวนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ภายในสังเวียนได้ทำการพัฒนาคือ ไม่ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่คือถ้าจะเอาเวลาพัฒนา เอ ไอ เอาเวลาไปพัฒนาการจับคู่ดีกว่านะครับ ก็ เปลี่ยนแปลงอย่างอื่นก็คือไดโนเสาร์ที่สวมใส่ชุดคริสต์มาสก็คือเอาออกนะครับ โอเคก็มันก็สมควรเอาออกไปตั้งนานแล้วนะมันเลยวันมานานแล้ว แล้วก็ทำการเพิ่มกิจกรรมนะครับ เราก็ยังไม่แน่ใจมีกิจกรรมอะไรบ้างไปดูกันดีกว่านะ ก็ ปรับปรุงไดโนเสาร์นะครับ ก็ตัวที่จะมีปรับปรุงก็จะมี <coughs> เอ่อ ฮอกเกอร์นะครับ ปรับใหม่แน่ๆนะครับ แล้วก็พวกออมโมแล้วก็ไอ้เนี่ย ก็คือ skill แม่งเขียนเล็กมากนะครับ เล็กจนแบบ มันกด มันไม่เหมือนของเกาหลีที่กดขยายได้นะครับแม่ง แม่งเล็กมากนะ ก็เปลี่ยน skill นิดหน่อยนะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูอีกทีวัน ตอนมันเปิดดีกว่านะครับ เพราะว่าโอ้โห ตัวแม่งยิบมากเลย ผมก็ไม่แน่ใจในการอ่านเท่าไหร่นะ ตัวเล็กอะคือปกติถ้าเป็นเว็บอื่นมันกดมันจะขึ้น ไอ้นี่มีขึ้น เออช่างมัน ต่อไปก็โมนาชีฟนะครับไอตัวตัวเนี้ย นะครับ ฟ้าเนี่ย ก็จะมีมนต์ฟื้นคืนที่มันเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ มีโอกาสปฏิภาณเลยให้พลังงานฟื้นฟูประมาณนั้น นะก็จะมีเปลี่ยน skill เดียวนะครับ ส่วนต่อไปก็มัมโม่นะครับตระกูลมัมโม่ก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ เนี่ยความว่องไวของมัมโม่หรือทำให้การลด น่าจะเป็น skill สี่นะครับนะเป็น skill สี่ที่เกี่ยวกับการลด status อะไรพวกนี้นะครับอ่าส่วนระบบ เอ ไอ ภายในสังเวียนมีการปรับปรุงคือก่อนหน้านี้ทำการต่อสู้ เอ ไอ จะได้รับ เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่พ่ายแพ้ต่อ เอ ไอ จะต้องเสียให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน ก่อนหน้านี้การต่อสู้กับ เอ ไอ ท่านจะได้รับเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน และพ่ายแพ้ต่อ เอ ไอ ท่านจะต้องเสีย หนึ่งร้อย คะแนน ทางเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงใหม่คือระบบคะแนนของท่าน ออกไปเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก แต่เดิม อ๋อ เสียแต้มน้อยกว่าเดิม ได้ห้าเสียสิบห้าเออ ก็ดีดีดีกว่าเดิมนะครับ ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าปกติมันชอบจับคู่ให้เรา ให้มัน มันชอบจับคู่ให้เราแบบแต้มห่างๆเกือบถึงสองร้อยอ่ะ สมมุติเรามีหกพัน เมื่อวานผมมีหกพัน มันไปจับคู่ให้ผมเจอตัวที่ ห้าพันแปดร้อย ยี่สิบกว่า เออ แล้วพอแพ้แม่งก็ลดทีสามแปดสามเก้าอ่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เจอโค้ชเหยียบเซียวมือสามตัวอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนเหมือนบังคับตายอ่ะ โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าลดน้อยกว่าเดิมก็อาจจะลดสักประมาณ ยี่สิบ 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 สิบเก้า โอ้ก็ ก็โอเค โอเคหน่อย ชนะสามตาคงได้คืนมาบ้างนะครับ สามสี่ตา ไม่ต้องแบบชนะเจ็ดแปดตาเหมือนปกติ โอเค ก็ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ไดโนเสาร์ที่สวมใส่ชุดคริสต์มาส แต่ background ถึงออกก็โอเค อันนี้ก็ขยายความที่บอกนะครับ อ่ะ ต่อไปถามที่ทุกคนรอคอยครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ เอ่อ ตู้ พี เอฟ เอ็ม สามร้อย นะครับ นะ ก็เขาบอกมีข่าวดีแก Facebook จะแจ้งไปเรื่อยอะไร อ่ะ แล้วอะไรคือ พี เอฟ เอ็ม สามร้อย เป็นหนึ่งในเครื่องประดิษฐ์อัจฉริยะของสถาบันที่ที่ออกมาทำให้ไดโนเสาร์ ทำให้หินวิญญาณก็คือเหมือนกับเอาหินวิญญาณและเอาตัวไดโนเสาร์หกดาวนะครับ เข้าไปในเครื่องนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มออกมานะครับผม เคล็ดลับมันจะช่วย ในการได้เปรียบในการใช้ไดโนเสาร์ระดับสูงและหินเป็นวัสดุได้นะครับ เมื่อท่านได้รับคะแนนใช้ไดโนเสาร์ เป็นวัสดุจะได้รับ ไม่ใช่คำว่าวัสดุ ได้รับผลประโยชน์ที่มากกว่าการใช้หินวิญญาณนะครับ และเมื่อท่านหา รวมคะแนนได้น้อยเมื่อใช้หินวิญญาณมากกว่าไดโนเสาร์ท่านสามารถ save stone ในการ ก็คือมันถึงมันจะบอกว่าไม่ต้องใช้ stone รวมอ่ะ ก็คือแบบว่า มันก็ไม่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 ใช่อะไรมากมายอ่ะไม่ต้องสนใจก็ได้ ก็คือเหมือนมันเข้าเครื่องอยู่ดีนะไดโนเสาร์หกดาวสามารถใช้วัสดุได้เลยไดโนเสาร์ระดับตำนานตัวใหม่ ที่กำลังเปิดตัวนั้นไม่สามารถ ก็บางคนผมก็อ่านก็งงนะบางคนบอกว่าเหมือนกับว่ามันไม่มีตำนานออกมาแต่ผมก็ถ้าอ่านจากบรรทัดนี้มันก็เหมือนว่ามันมีโอกาสสูงที่ตำนานปกติเหมือนเกาหลีนะ แต่ว่า แค่มันจะไม่มีตัวใหม่ออกมาแค่นั้นเองไม่มีตัวใหม่ในกรณีนี้คือ เช่นสมมุติว่า ตัวล่าสุดของเราเป็นอะไรวะวัว อ่ะสม อ่ะเป็นวัวสมมติเป็นวัวก็ได้วัวแหละไม่ต้องสมมุติหรอกคือเป็นวัวอ่ะสมมติวัวยังไม่เข้าใบเลือกก็คืออาจจะ ยังสุ่มไม่ได้วัวเพราะมันยังไม่โผล่มาในใบเลือกแล้วก็ยังไม่สุ่มมาในลงเครื่องนี้อะไรประมาณเนี้ยน่าจะอย่างนั้นนะ ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องใช้ stone ในการทำ ผ่านเครื่องนี้โอ้โหชิบหายแน่นอนนะครับณจุดนี้แล้ว ใคร stone น้อยๆก็ทำใจนิดนึงนะครับปั๊มเงินรอได้เลยนะครับ ลักษณะพิเศษจะไม่เกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม ประมาณนั้นก็คือตอนใส่เครื่องมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะนะ เดี๋ยวก็คงเข้าใจให้เจอเครื่องเองนะครับ แต่ละคนที่เคยดู stream ผมก็เคยดูลิงก์ของเกาหลีให้แล้วนะ ตอนนี้ก็ขี้เกียจหา หรือไม่ก็ลอง search พี เอฟ เอ็ม สามร้อย Stone Age ใน YouTube แล้วกันครับ เดี๋ยวก็เจอนะ เนื่องจากจุดมุ่งหมายแรกของเรา เราไม่ได้ต้องการจัดเครื่องนี้เป็นเพียงกิจกรรมชั่วคราวเท่านั้น ทางเราต้องการให้เป็นหนึ่งเนี่ย ก็คือเหมือนเขาก็จะบอกว่า แต่ผมว่าเครื่องนี้มันคงอยู่ไม่นานหรอก เพราะมันอยู่ มันอยู่ มันได้อยู่แป๊บเดียวอ่ะ อยู่แบบเปิดปิดเปิดปิดอ่ะ ถ้าอยู่ตลอดมันสมดุลเกมมันจะไปกันใหญ่เลยนะครับ อ่ะสรุปเลยแล้วกัน ก็จะมีข่าวเพิ่มมาตรงนี้หน่อยนึงนะก็ เออ ขอข้ามเนื้อตรงนี้เลยนะ ทางเราต้องการมอบสารนี้ให้แก่คุณก็หลังปีใหม่อะไม่มีอะไรมาก เขาก็พูดนู่นพูดนี่ไปตามปกติ ก็ก็คือที่มันน่าสนใจคือเราจะมอบสัญญา เราสัญญาว่าจะทำความสนุกให้มากขึ้น เช่นกองกำลังแบบ real time กองกำลังแบบ real time นี่แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว แม่งบังคับไดโนเสาร์หกตัวชิบหาย <laughs> เออ อ้อ กองกำลังแบบ real time เดี๋ยวเดี๋ยว กองกำลังมันก็ real time แล้วหรือเปล่าวะ แต่จริงๆมันน่าจะเป็นบอสตัวใหม่หรือเปล่า เพราะจริงๆเกาหลีบอสมันมากกว่านี้แล้วนะครับ นะ เออ แต่กองกำลัง real time ก็ดู เป็นเป็นปรับปรุงใหม่แล้วกันไม่ให้ lag อะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านี้ สถานที่ที่สองสถานที่ใหม่ซีซั่นสอง อันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับ กิจกรรมสงครามไดโนเสาร์ อ่ะอาจจะเป็นซีซั่นต่อไปหรือเปล่า แล้วก็ระบบใหม่เอี่ยมนะสำหรับโมบิเลียมเราจะทำการพัฒนาวิธีสำหรับเว็บโมบิเลียมนี่ผมก็ไม่ออกความคิดเห็นนะ ผมว่า ถ้ามันกดภาพแล้วไม่เด้งขึ้นมาให้เป็นภาพใหญ่นี่ มันก็แย่นะครับ <laughs> ก็ข่าวประมาณนี้นะ ซึ่งจากที่ผมอ่านดู เนี่ย ผมผมเห็นบางคนไปตอนแรกก่อนที่ผมจะมาอ่านเอง ผมไปอ่านบางโพสเขาพูดเหมือนกับว่า เขาพูดเหมือนกับว่าประมาณว่า เออ เนี่ย ระบบ ระบบผมก็ว่ามันสุ่มไม่ได้ตำนานอะไรเงี้ยผมไปอ่านของบางคนหรืออะไรเงี้ยตอนแรกๆนะผมก็งงอ๋อนี่มันปรับไม่เหมือนเกาหลีเหรอเพราะว่าอ่านเองก็ก็ปกตินะเขาแค่เขียนว่าไดโนเสาร์ระดับตำนานตัวใหม่ใช้คำว่าตัวใหม่เห็นไหมครับ ที่กำลังเปิดตัวทุกตัวนั้นไม่สามารถได้รับการผ่านเครื่องนี้เห็นไหมครับ ที่กำลังเปิดตัวก็คือไอ้นี่อยู่แล้วตัวเก่าๆก็ยังเปิดได้ตำนานอยู่เพราะงั้นก็เหมือนน่าจะเหมือนเกาหลีนะครับไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ ก็ประมาณนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับรอจนกว่ามันจะมาเองถึงจะรู้นะอย่าไปซีเรียสนะครับ ก็สรุปข่าวก็จะมีการปรับเปลี่ยนแต้มการคิด เอ ไอ ใน Arena ก็หลายคนคงไม่ถึงอาจจะไม่ถึงกับดีเยี่ยม แต่ทำให้เราสบายกว่าเดิมนะเอออย่างน้อยแพ้ก็ไม่เจ็บเจ็บมากนะครับลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดร้อยถือว่าถือว่าโอเคนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ นะก็อาจลดทีนึงก็อาจจะตอนนี้อาจจะไม่เกินยี่สิบอื ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ ยกเว้นว่าเป็นโบนัสสิบครั้งแรกนะที่น่าจะเกินนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่เขาบอกนะ แล้วก็ส่วนตู้ พี เอฟ เอ็ม นี่ก็บอกแต่เนิ่นๆนะครับนะว่าจะมาก็เก็บเศษกันไว้แล้วกันนะครับ เก็บเศษตัวหกดาวไว้นะครับ เพราะว่า <coughs> ก็เก็บเศษ เก็บเศษไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ส่วน Stone Daily นี่ก็อันนี้ที่บอกนะครับ ก็คือเนี่ยไดโนเสาร์นะครับ คอกเกอร์ก็มีการเปลี่ยน skill มันอ่านยากมาก ผมก็จำ skill มันเองไม่ค่อยได้ด้วยนะเนี่ยศัตรูทั้งหมดสองร้อยยี่สิบก็คือแต่ดูแล้วก็น่าจะปรับเยอะนะครับ ก็ลองลองดูแล้วกันนะครับ ผมอยากรอไปดูตอนมันมามากเลย แต่ตอนนี้จริงๆมันก็ดีตรงที่มันเปลี่ยนแค่ skill ให้ดูเนาะ มันดีตรงมันดีตรงนี้นะ แต่ว่าอ่านยาก คือต่อให้ผมก๊อปรูปไปแล้วไปขยายภาพแม่งแตกแน่นอนอะดูท่าทางแล้วเล็กเหลือเกินนะ ผมก็เลยเลือกแบบไม่อ่านดีกว่า เออ นะครับ ส่วนเรื่องระบบ เอ ไอ เออผมว่าเป็นข่าวดีสุดในการอัปเดตรอบนี้นะครับ ในความคิดของผมนะ เพราะว่าไอ้ตู้นั้นมันก็ยังไม่บอกมันวันมานี่ว่ามันจะมาตอนนี้หรือเปล่า เพราะงั้นผมถือว่าการ เอ ไอ อ่ะให้มากที่สุด เพราะเขาก็ได้ผมคิดว่าคอกเกอร์ต่อให้เปลี่ยน skill ไปผมก็คิดว่ามันก็คงไม่เก่งถึงขนาดขั้นตำนานอยู่ดีหรอก จริงๆยังไม่อ่านนะ จริงๆนะมองไม่เห็นจริงๆนะเฮ้ยเรื่องจริงเล็กมาก โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ stream นะ พอดี <coughs> หลายๆอย่างด้วยแหละ กลับมาก็ดึกละอะไรเงี้ย อืม ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้ก่อนแล้วกันนะ ก็วันนี้เซิร์ฟปิดนะครับ ตีสองครึ่งนะถึงตีห้านะครับ ก็นั่นแหละ พักผ่อนรอเช้าๆมาดู patch กันอีกทีแล้วกันเนาะ ถ้ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปนึงเพิ่มให้ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับผม